สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเสื้อโปโลนะครับ มีโลโก้นะครับ Police นะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาได้ไปนะครับ เขาก็จะพับอย่างเรียบร้อยนะครับผม โลโก้นะครับพิมพ์ ขอโทษครับ ปักนะครับ อย่างสวยงามนะครับ เป็นได้ดิ้นสีเงินนะครับ แล้วก็เป็นสีแดงเลือดหมูนะครับ ชัดเจนครับ ปกนะครับ จะเป็นตัวนี้จะเป็นธงชาติไทยนะครับ สีดำ สำหรับเสื้อสีดำนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็น Royal Thai Police นะครับ จะเป็นกระดุมคอนะครับ กระดุมคอสามเม็ดนะครับ การเย็บนะครับด้านในนะครับ งานงานผ้านะครับ งานผ้านะครับ การเย็บครับ ตอนนี้ที่ร้านมีสามสีนะครับ ดำนะครับ ขาวนะครับ เลือดหมูนะครับ สนใจสีไหนก็สั่งซื้อได้เลยครับผม Bennonshop ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ